ปรบมือ5ครั้ง ปรบมือ3ครั้งป.2เช็คความพร้อม
1 2
ตา ดูหู
ฟังสมองคิดเช็ค
เอาใหม่ยังไม่พร้อมป.2เช็คความพร้อม
1 2 3
ตา
ดู
หู
ฟังสมองคิดเช็ค
มาทบทวน เราเรียนเรื่องเส้นนะคะมาทบทวนก่อนแล้วเราค่อยเล่นเกมกันอ้าวเส้นที่หนึ่งเส้นอะไรคะ ไม่ได้ยิน
เส้นตรงแนวตั้ง
ต่อไป
เส้นตรงแนวตั้ง
ต่อไป
เส้นเฉียงเส้นประ เส้นเฉียง
เก่งมาก
เส้นโค้ง
เยี่ยมค่ะ
เส้นโค้ง
เส้นอะไรนะคะอะไรนะคะ
เส้นโค้งขึ้นมา
เยี่ยมต่อไป
เส้นโค้ง
ต่อไปนะอันนี้เส้นอะไรคะ
เส้นเฉียง
ต่อไป
เส้นตรงแนวตั้ง
พร้อมนะต่อไปจะให้เล่นเกมนะ อ้าวจำเกมได้ไหมคะตอนที่เราเคยนับเลข อ้าวทบทวนรอบที่หนึ่ง เอา1 2 3
จำให้ดี ดูอีกที
คิดอีกที มีอะไร อยู่บนโต๊ะครูขอดู เส้นประ เส้นประเอาข้างหลังข้างหลังรอบนี้ ตัวอย่างเฉยๆตัวอย่างเฉยๆยกสองคนตัวอย่างเฉยๆเอาลงเดี๋ยวมีสติกเกอร์ให้ ตัวตรง1 2 3
ดูอีกที คิดอีกที
มีอะไร อยู่บนโต๊ะครูขอดู
เส้นติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
เส้นโค้ง อันดับหนึ่ง ใช่ไหมคะใช่ไหม เอาข้างหน้าช้าไปนิดนึงอ๋ออันนี้หยิบมาผิดเลยเลยดูใช่ไหมคะ เอาใหม่ เอาอีกรอบหนึ่งพอนะคะเดี๋ยวเรามาทำใบงานกันเอาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมาเอาสติกเกอร์ที่ครู1 2 3
จำให้ดี ดูอีกที คิดอีกที
มีอะไร อยู่บนโต๊ะครูขอดู เส้น ขดก็หน่อย
วันนี้ก่อน
อันนี้ช้าไปนิดนึงอันนี้ได้